คุณพ่อของลูกเป็นคนจีน เป็นบุตรชายคนที่สอง ครอบครัวเป็นชาวนา ชีวิตลำบากจึงย้ายมาอยู่เมืองไทย มีอาชีพขายผลไม้ย้อมผ้าและเลี้ยงเป็ดไก่ไว้ฆ่า
โอ้
วันเทศกาลตรุษจีนและศาสตร์จีน จะฆ่าเป็ดไก่เยอะมาก
โอ้
ฆ่าเพื่อไปไหว้เจ้า
ครับ
และก็รับประทานกันเองภายในครอบครัว เนื่องจากตัวเองไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ ไม่มีวิชาชีพ จึงมีความคิดว่าการฆ่าเป็ดไก่ไหว้เจ้านั้นไม่บาป
ครับ
เพราะฆ่ามาไหว้เจ้า
ครับ
น่าสนนะ
ครับ
น่าสนทีเดียวอุปนิสัยเป็นคนชอบช่วยงานสาธารณะ งานศาลเจ้า
ครับ
เวลาใกล้ตรุษจีนก็จะเป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่เคยเห็นพ่อทำบุญตักบาตรเท่าที่จำความได้ เคยนิมนต์พระมาทำบุญบ้าน คุณพ่อก็ได้มีโอกาสถวายอาหารพระ
ครับ
รับพรพระกรวดน้ำในวันนั้น
ครับ
ท่านมีความกตัญญูกับแม่ของท่านมา ตอนที่ท่านใกล้เสียชีวิต ตรงนี้น่าสนใจ ท่านบอกกับพี่สาวของท่านว่า ท่านบอกกับพี่สาวว่า ไม่ทราบพี่สาวของผู้เราหรือเปล่านะเข้าใจว่าเป็นพี่สาว
ครับ
ไปเห็นเป็ดไก่เต็มห้องไปหมดเลย
โอ้
ไม่รู้ว่าพวกนี้มาได้อย่างไร
โอ้
หลังจากนั้นท่านก็เสีย
โอ้
ท่านไม่รู้จักวัดพระธรรมกายไม่เคยสร้างบารมีเลย
ครับ
ลูกได้ทำบุญให้กับท่าน ได้เงินเดือนเดือนแรก และก็สร้างเรื่อยมาเลย
ครับ
เพราะอยากจะตอบแทนพระคุณท่านบุญเยอะแยะ
ครับ
สร้างพระภายแกะในแกนกลาง เสาเข็มพระมงคลเทพมุนีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
บุญทางนั้นนะทุกบุญ ร่วมบุญสร้างเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สร้างพระบรมพุทธเจ้าสภาธรรมกายสากล วิหารพระมงคลเทพมุนีวิหารใหญ่ ฉลองมหาธรรมกายเจดีย์เอาร่วมบุญกับวัดทุกบุญ
ครับ
ล่าสุดก็กฐินพระราช 2S ทั้งทำเองแล้วก็ไปชักชวนหมู่ญาติ ทำและก็อธิษฐานให้พ่อให้แม่มารับ คุณแม่ก็ ละโลกโดยโรคหัวใจความดันเบาหวานและกระดูกเสื่อม
โอ้
ตอนมีชีวิตอยู่ชอบทำทานนี่คุณแม่นะ
ครับ
ช่วยคนจนช่วยงานศาลเจ้า แต่แม่บอกว่าไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิต แต่ทำไมมาทรมานเดินไม่ได้ก่อนที่จะเสียชีวิต
อ๋อ
แม่เคยโดนรถชนเคยโดนผ่าตัดลำไส้
โอ้
แม่เป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นคนรักพี่รักน้อง ชอบช่วยเหลือญาติพี่น้อง ลูกเคยพาแม่ไปใส่บาตรพระ ถ้าแม่ไม่ได้ไปใส่บาตรแม่จะหุงข้าวตอนเช้าเพื่อให้ไปใส่บาตร
ครับ
บางทีไปทำบุญอะไรมาก็จะบอกให้แม่อนุโมทนาบุญด้วยเป็นประจำ
ครับ
พอกลับจากงานก็ไปสอนให้ พูดว่าขออนุโมทนาบุญด้วย
อ๋อ
ต้องพูดทีละคำเพราะแม่พูดไทยได้ไม่ชัด
ครับ
แรกๆลูกไม่กล้าสร้างพระประจำตัวให้แม่ เพราะเพื่อนบอกว่าคนที่มาวัดพอได้บุญเยอะๆแล้วจะเสียชีวิตเร็วก่อนกำหนด
เออ
อ้าว
โอ้
ไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนเนี่ยไม่เกี่ยวกัน ตายส่วนตายทำบุญเยอะก็ส่วนได้บุญเยอะ
ครับ
บังเอิญทราบว่าทำบุญสร้างองค์พระประจำตัวเป็นบุญใหญ่กลัวว่าถ้าทำแล้วแม่ ได้บุญใหญ่และแม่จะจากไป ก็เลยไม่สร้างให้แม่
โอ้
อ้าว นี่พลาดไปแล้ว
โอ้
ไม่ถูกนะลูกนะ ไม่เกี่ยวกัน
โอ้
ใครตายนะเขามีระเบิดเวลาของตัวเขา
ครับ
ทำบุญมีแต่ได้บุญ
ครับ
ตอนหลังตัดสินใจว่าไหนๆทำให้พ่อแล้วน่าจะทำให้แม่ด้วยก็เลยมาสร้างให้ท่าน นะทุกๆบุญก็ทำมาล่าสุดก็ทำไทยธรรม 3,000 วัด
ครับ
คือเรื่องมันเยอะแยะเลยอ่านสั้นๆลูกๆได้เคยบินกลับมาเมืองไทยเพื่อถวายเงิน ปี 42 พร้อมน้าแอนน้าโกตาลุงอารักษ์ น้าน้อยสุพีน้านวลน้อยจากศูนย์ซีแอตเทิล
ว้าว
โลกมีคำถามอยากจะถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อยากทราบว่าทำบุญ บุญที่ได้ทำแบบสุดๆให้พ่อแม่นั้นนะท่านจะได้รับบ้างหรือไม่ ท่านละโลกเราไปไหน บุญถวายอาหารเช้าพระทุกๆอังคารกับศุกร์ที่ศูนย์ซีแอตเทิลเป็นเวลา3 ปี คุณพ่อแม่จะได้รับหรือไม่คะ
ครับ
ลูกควรจะทำบุญอะไรอีกเพื่อจะให้พ่อกับแม่
ว้าว
<laughs> อะไรจ๊ะบุญอะไร
สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ให้เสร็จ
สร้างให้เสร็จเลย
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูว่า พ่อ ตายแล้วไปไหน
ครับ
เพราะก่อนตายเนี่ย ท่านเห็นภาพ เป็ดไก่เป็นฝูงเลยมาเต็มห้องเลยเนี่ย
โอ้
เป็ดไก่ที่ท่านเห็นตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่ เป็น กรรมนิมิต
โอ้
กรรมารมณ์หรือกรรมนิมิตารมณ์
ครับ
แต่ว่าข้ามขั้นไปเป็นคตินิมิตแล้ว
โอ้
เป็ดไก่เต็มห้องแล้วข้ามแล้วนะ
โอ้
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยไปเกิดเป็นเป็ดไก่ให้เขาฆ่า
โอ้
ที่ไม่ไปลงนรกก็เพราะว่า เคยถวายสังฆทานตอนนิมนต์พระมา
อ๋อ ครับ
และก็มีความกตัญญูต่อบิดามารดา
อ๋อ
ดังนั้นบุญที่ ส่งไปให้ตอนนี้ เตี่ยยังรับไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
ครับ
ยังรับไม่ได้ เพราะท่าน ไปเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่ไม่ในชีวิตนี่มัน
ครับ
ถ่ายกันไปถ่ายมันมาเนี่ยจากมนุษย์ ไปอยู่ในยูนิฟอร์มเป็ดไก่เนี่ยเพราะทำปาณาติบาตไปฆ่าเขา
ครับ
เพราะความไม่รู้เห็นไหม
ครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปและเชื่อว่ามันเป็นบาปเพราะฆ่ามา ไหว้เจ้า
ครับ
แล้วก็มารับประทานกันเองเนี่ย แหมความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่ทราบจะไปบอกกันยังไงเพราะเชื่อกันมาอย่างนั้นซะด้วย
ครับ
จะต้องไปเป็นเป็ดไก่นี่ยาวนานทีเดียวนะเพราะฆ่าหนึ่งตัวเนี่ยไปนับเอาขนเป็ด
โอ้ โอ้โห
ขนไก่เนี่ย
ครับ อ๋อ
อะไรเนี่ย ยาว
ครับ
แล้วกี่ตัวก็ไม่รู้มันเยอะแยะ
ครับ
อีกนานนะจ๊ะ
ครับ
จึงยังรับบุญไม่ได้ แต่ว่าบุญที่ทำไปนั้นน่ะไปคอยอยู่ที่ยมโลก
ครับ
ยังไงก็จะต้องลงไปอีกทีเนี่ย
อ๋อ
พอหมดกรรมจากเป็ดจากไก่แล้วเนี่ย ต้องไปยมโลกอีก ตอนนั้น
ครับ
แล้วก็คงจะไปเห็นอะไรต่ออะไร
ครับ
จะบุญจะช่วยได้ตอนนั้น
ครับ
แต่ ก็ช่วยได้ในระดับที่ว่า ย่นระยะตอนช่วงนี้ลดย่นระยะเวลา
อ๋อ
ลงมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นทำไปบ่อยๆนะลูกนะ
ครับ
ทำไปให้เรื่อยๆมันก็จะย่นลงมา
ครับ
ถึงยังช่วยไม่ได้แต่ก็ช่วยลดหย่อนผ่อนโทษ
ครับ
ลงมา ทีนี้ ฆ่าเป็ดไก่ไปไว้ที่ศาลเจ้านะ มีเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ลงมารับหรือไม่นะ
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อ
มีแต่พวกสัมภเวสี
อ๋อ
ที่ขึ้นมาจากยมโลกก็มีเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ตายจากมนุษย์แล้วไป เป็นพวกภูตผีปีศาจอะไรต่างๆอยู่บนพื้นมนุษย์
ครับ
ยัง หาที่เกิดอยู่ก็ยังไม่หมดกรรมตรงนี้ยังไปเกิดไม่ได้ก็ยังวนเวียนกันอยู่
ครับ
อดอยาก
อ๋อ
ที่ก็เคยได้ยินไหมผีตีนโลงตีนศาล
ครับ
เนี่ย อดอดอยากอยากกันไป พวกนี้เรามากิน
อ๋อ
กิน โอชารส
ครับ
แล้วที่เหลือมันก็จืด
ครับ
แล้วกลับมากินเอ๊ะทำไมไม่ค่อยอร่อยเลย
ครับ
พวกนั้นก็เอาไปกินเนี่ย ไปเลี้ยงพวกนี้ ไม่รู้ก็ไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็นเลยไม่รู้เนี่ย
ครับ
เห็นเยอะแยะเลยเห็นก็ทำกันอย่างนี้นะ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่มันจะไปเป็นบุญฆ่าเนี่ยบุญหรือเปล่า
บาปครับ
มันบาปแล้ว ตั้งแต่เบื้องต้น และยิ่ง บางความเชื่อบอกว่าต้องฆ่าเองเนี่ย
โอ้
จะดี
โอ้
ยิ่งสบายเลย
โอ้
ฆ่า สัตว์เอง แต่สัตว์นั้นน้ำตาไหลบอกมันดีใจนี่มันไปโมเมนะ
โอ้
ว่ามันจะได้ไปเกิด
โอ้
อยู่ใกล้ๆกับ ผู้มีอานุภาพเลยนั่นแหละ
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ ถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมนี่อตรนะ
ครับ
อันตรายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไปเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่
ครับ
เฉาชีวิตจริงๆเลยเล่าเรื่องนี้
ครับ
แต่มันก็เป็นเรื่อง ฝันในฝันฟังไว้กันหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
แต่แม่ ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญเรื่องกุศลอะไรเท่าไหร่แต่ก็ทำมันไป ก็ยังดีที่ไม่ได้ฆ่า ก่อนตายทรมานเพราะว่าเกิดความยินดีที่เตี่ยฆ่า
อ๋อ
ดีเหมือนกันจะได้ไปไหว้เจ้า
อ๋อ
ยินดี เพราะว่าใส่บาตรเสียเปล่าไหว้เจ้าได้กิน
อ่า
มีคติอย่างเงี้ยใส่บาตรเนี่ยเสียเปล่า แล้วถ้าใส่บ่อยอีก็เคยตัวอีก็มาอีกเนี่ย
อ่า
อีมาอีกก็ต้องใส่อีกอย่างงี้ไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าไหว้เจ้าแล้วก็ได้กิน
ครับ
คือเอาเป็ดไก่กลับมากินอยากจะกินอะไรก็เอา เพราะฉะนั้นก่อนตายแม่จึงทรมาน
ครับ
เพราะว่าเป็น กรรมที่พลอยยินดีปัจจุบันที่พลอยยินดี
ครับ
ในการฆ่าของเตี่ย
ครับ
แต่ว่าก็ยังพอมีบุญที่ เลี้ยงพระบางใส่บาตรบางอะไรมั่ง แต่ก็เป็นบุญเล็กๆน้อยๆมันค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่หรอก ไปเกิดชั้นจตุ
อ๋อ
แต่ไปเป็น บริวารเขา
ครับ
ไม่มีวิมานอยู่
โอ้
ไปอาศัยวิมานอยู่ไปเป็นเทพธิดาบริวาร
อ๋อ
เราคงจำกันได้บริวาร ที่เกิดจากบุญอย่างหนึ่งกับบริวารที่ไม่มีวิมานอยู่
ครับ
จำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
นี่เป็นอย่างนี้แต่ต่อมาในภายหลัง ลูกทำบุญลุยสะบั้นหันแหลกไปเลย
อ๋อ
แม่อยู่ในภูมิที่รับบุญได้
ครับ
ก็เลยมีวิมานของตัวเองแล้วตอนนี้
ว้าวสาธุ
แต่ก็เป็นวิมานเงินธรรมดา
ครับ
ก็ยังดีเนี่ย
ครับ
มีบานตัวเองวิมานตัวเองไว้อยู่ ก็ดีกว่าไปอาศัยเขาอยู่นะ
ครับ
นี่ ชีวิต
ครับ
เป็นสามีภรรยากันในโลก แต่พอตายแล้วมันก็แยกย้ายกันไปตามกรรมที่ตัวได้กระทำเอาไว้ ทำไม่เหมือนกันมันก็จะไปเหมือนกันได้ยังไงมันก็ไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
การได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยมันจะทำให้ เราเข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นเยอะและจะดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง
ครับ